จากคู่รักสู่คู่กรณี เปิดศึกชิงที่ดิน แพรวพราวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน นี่คือรายการสาวสีเมืองเลยรายงานพิเศษ จากจังหวัดยโสธร วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกประเด็นร้อนที่กำลังถูกจับตาอย่างกว้างขวางในวงการบันเทิงท้องถิ่น กรณีที่ดินและบ้านของแพรวพราวแสงทอง และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก่อนจะเข้าสู่ข้อโต้แย้ง เรามาย้อนไปดูภาพรวมของเรื่องกันก่อนค่ะ แพรวพราวแสงทองเป็นนักร้องหมอลำชื่อดังของภาคอีสาน เธอมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร หรือพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งครอบครัวของเธอมีบ้านหลังเก่า และที่ดินมรดกอยู่ที่นั่นมาก่อน ตามโพสต์ของเธอในโซเชียลมีการยืนยันว่า บ้านของแม่เทพ หรือเรียกกันในวงแฟนคลับ เป็นทรัพย์สินรุ่นต่อรุ่น และอยู่มาอย่างยาวนาน ที่ดินนี้เป็นของแม่ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ เราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด แพรวพราวแสงทอง นอกจากนี้เธอยังระบุว่าเมื่อเธอเริ่มมีชื่อเสียง รายได้มีขึ้น มีการสร้างบ้านหลังใหม่ และโครงการต่างๆ ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบิ๊กทิติวุฒิ ซึ่งมีบทบาทในพื้นที่อย่างชัดเจน ความสัมพันธ์และการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ ช่วงหนึ่งแพรวพราวมีความสัมพันธ์กับบิ๊กทิติวุฒิผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และมีการพูดถึงว่าทั้งสองได้สร้างบ้านหลังใหม่ด้วยกันบนผืนที่ดินแปลงเดียวกัน กับบ้านเก่าของแม่ ข้อมูลจากแหล่งข่าวออนไลน์ระบุว่าบิ๊กอ้างว่าได้โอนเงินหรือลงทุนร่วมกับแพรวพราวในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่นั้น ผมลงทุนก่อสร้างบ้านหลังนี้ด้วยเงินของผมเอง และมีโฉนดอยู่ในชื่อผม แฟนคลับของแพรวพราวเองก็โพสต์ภาพบ้านหลังใหม่ของเธอและแม่ พร้อมระบุว่าสร้างอยู่บนผืนเดียวกันทำให้เกิดคำถามว่าเจ้าของที่ดินจริงคือใคร ประเด็นข้อพิพาททางกฎหมาย จากนั้นเรื่องเริ่มชัดเจนว่าไม่ใช่เพียงแค่สัมพันธ์ส่วนตัว แต่กลายเป็นเรื่องข้อพิพาทที่ดินอย่างเป็นทางการ มีข้อมูลว่านางสาวแพรวพราวได้เปิดตัวพยานปากเอกในคดีที่ดินที่จังหวัดยโสธร ระบุถึงผืนที่ดินมรดก และกรรมสิทธิ์ของครอบครัวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ในขณะที่ฝ่ายบิ๊กทิติวุฒิได้โพสต์หรือให้สัมภาษณ์ว่ามีการโอนรับโอนที่ดินในช่วงที่ทั้งสองยังอยู่ด้วยกัน และเขาอ้างกรรมสิทธิ์ของตนเองอย่างชัดเจน หลายคนถามเรื่องที่ดินยโสธร ผมมีเอกสารโฉนดที่ดินอยู่ในชื่อผมจริง ทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ดินนี้อยู่กับแม่ผมมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แพรวพราวแสงทอง นอกจากนี้มีรายงานว่า คดีได้ถูกนัดสืบพยานโจทก์ณศาลจังหวัดยโสธรแล้ว การที่สื่อโซเชียลและแฟนคลับจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดทำให้มีการโพสต์ภาพบ้านหลังเก่า versus บ้านหลังใหม่เปรียบเทียบกันอย่างกว้างขวาง ฝั่งของแม่และบ้านมรดก อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของแม่เทพ มารดาของแพรวพราวแสงทอง ซึ่งบ้านหลังเก่าและที่ดินมรดกของเธอ ถูกนำมาเป็นหลักฐานทางโซเชียล แฟนพบภาพบ้านหลังเก่า มีลักษณะที่อยู่ในชุมชนเลิงนกทา และอ้างว่าเป็นที่ดินที่ครอบครัวอยู่มาแต่เดิม ซึ่งสร้างความรู้สึกว่า เรื่องนี้ไปไกลกว่าคดีรัก แต่กลายเป็นเรื่องของมรดกครอบครัว บ้านหลังใหม่ พร้อมการขายที่ดิน ข้อมูลจากสื่อออนไลน์ระบุว่า ฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้ประกาศขายบ้านที่ดินในจังหวัดยโสธรเป็นจำนวนหนึ่ง โดยอ้างว่าสุดทนกับข้อพิพาทและพร้อมปล่อยทรัพย์สินเพื่อจบเรื่อง บ้านที่ดินนี้ผมประกาศขายแล้ว เพื่อไม่ให้เรื่องลากยาว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ การประกาศขายนี้ทำให้ฝั่งแฟนคลับของแพรวๆตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเป็นมรดกของครอบครัวจริงทำไมต้องขาย ทำให้โซเชียลมีเดียแห่แชร์ภาพบ้านใหม่ versus บ้านเก่า พร้อมความคิดเห็นหลากหลาย วิเคราะห์ข้อกฎหมายและมุมมองสังคม เมื่อมองในมุมกฎหมาย เรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับสิทธิมรดก โอนรับโอนที่ดิน การถือโฉนด และการใช้ที่ดินร่วมกัน ซึ่งถ้าฝ่ายใดไม่มีเอกสารรองรับอย่างชัดเจน อาจถูกฟ้องร้องได้ อย่าว่าเสือ เรามีเหตุผล มีเอกสารชัดเจนในเรื่องสิทธิที่ดิน ทนายพัฒน์คลิปพูดถึงคดี นอกจากนี้ในแง่มุมสังคม เรื่องนี้ยังสะท้อนภาพของคนดังกับทรัพย์สินมรดกในชนบท สร้างความสนใจในประชาชนทั่วไปว่า ความเป็นอยู่แบบท้องถิ่น บวกกับเงินทุนจากธุรกิจบันเทิง มาปะทะกันอย่างไร หากผู้ชมคิดว่า เรื่องนี้เป็นดราม่าดาราอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วเป็นเรื่องของทรัพย์สิน มรดก สิทธิ์ และความสัมพันธ์ส่วนตัว เมื่อรวมกันแล้วสร้างความซับซ้อนในมุมกฎหมายและสังคม สถานะปัจจุบันและสิ่งที่ต้องติดตาม